จะมาสอนวิธีการรีเซ็ตกล่องนะครับ ก็ เราก็ต้องหากล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่กับ ในตัวรถนะครับผม ซึ่งพอขั้นตอนเนี่ยครับเรามาจนเจอกล่องแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะดูที่ไฟตรงนี้ ถ้าไฟเป็นปกติดี อันนี้มีโอกาสที่จะใช้งานได้เลย ซึ่งทางเราก็จะเช็คให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไฟไม่ครบ 3 สี ซึ่งโดยหลักแล้วจะเป็นที่ไฟสีเขียวนะครับ ไม่ขึ้น เราก็จะทำการเปิดด้านข้างกล่องนะครับ เพื่อ จะรีเซ็ตซิมนะครับผม แต่ก่อนทำขั้นตอนนี้นะครับ เราจะไปทำที่ขั้นตอนของการถอดไฟออกก่อนนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มีไฟเลี้ยงและทำการ รีเซ็ตกล่องนะครับผมในการถอดสายออกก่อนนะครับ ซึ่งสายนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสีดำ แดงส้มเหลืองนะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งคุณอาจจะเห็นว่า มีสายสีเหลืองนะครับขาดอยู่หรืออาจจะเป็นยาววางเก็บไว้นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้งานนะครับผม ครับกลับมาที่กล่องเรานะครับ ซึ่งไฟนะครับของกล่องนะครับ จะยังมีอยู่ได้ เนื่องจากว่าตัวกล่องมีแบตนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ให้เราทำการ ปิดสวิตช์นะครับผม โดยการหาอะไรที่เป็นปลายแหลมนะครับ หรือว่าไม่ต้องแหลมก็ได้ครับ ขอแค่ให้มันเล็กและเข้าไปได้นะครับ เราจะดัน ปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ ข้างๆซิมนะครับผม จากเข้าหาซิมนะครับ คือการเปิดดันออกจากซิมนะครับ เป็นการปิด รอสักครู่หนึ่งแล้วไฟก็จะดับไปนะครับผม จากนั้นนะครับ ใช้ปลายนิ้วหรือปลายเล็บนะครับ ถ้าหากว่าคุณไม่มีเล็บนะครับ สามารถใช้ปากกานะครับ หรืออะไรก็ตามที่คุณนำมาตอนแรกนะครับ ปลายแหลมสามารถกดลงไปได้ครับผม ซิมจะเด้งออกมานะครับ จากนั้นค่อยๆนำซิมออกมานะครับ ซึ่ง รบกวนจำด้านซิมด้วยนะครับอย่างเช่นนี่นะครับ จะมีด้านซิมที่เป็นแผ่นสีทองนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ โดยการเราหันด้านบนเข้าตัวกล่องนะครับผม จากนั้นนะครับ เรานำซิมนะครับ ไปเช็ดนะครับ เช็ดทำความสะอาดหน้าซิมเพื่อที่ ไม่ให้มันมีความสกปรกนะครับ ทำให้ซิมสามารถกลับมาใช้งานได้ จากนั้นเราค่อยนำกลับไปใส่ที่เดิมนะครับผม ใส่ไปด้านเดิมนะครับ พอใส่ไปนะครับ มันจะติดนิดนึง เราลองกดเบาๆดูครับ ถ้ามันเด้งสู้มือแปลว่าใส่ถูกด้านแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าใส่แล้วมันติดไปเลยแปลว่าผิดด้านนะครับ ให้เรากดมันลงไปจนดังกึก พอดังกึก มันจะเข้าที่เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วจากนั้นให้เราเปิดกล่องนะครับ ขั้นตอนนี้สำหรับกล่องที่มีแบตนะครับผม มันก็จะ มีไฟขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวไฟจะเริ่มทำงาน ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่หากว่าลูกค้านะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วไฟไม่มานะครับแปลว่ากล่องของลูกค้านั้นแบตหมดไปแล้ว ให้เราทำการ ต่อสาย ดำแดงส้มเหลืองไปที่เดิมนะครับผมเพื่อให้ไฟมันมาเลี้ยงนะครับ และให้มันชาร์จต่อใหม่นะครับผม ครับพอเราต่อสายแล้วไฟสีแดงนะครับก็จะขึ้นค้างนะครับผม ส่วนสัญญาณไฟสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นดาวเทียมจะทำการกระพริบอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ในบางกรณีก็จะค้างอยู่เหมือนสีแดง ในบางกรณีก็จะกระพริบตลอดนะครับ ซึ่งถ้าครบ3สีแล้วคือเป็นอันใช้งานได้ครับผม จากนั้นแจ้งทางเรานะครับ ทางเราจะทำการตรวจสอบให้ครับว่าสัญญาณมาครบพร้อมไหม